นี่เลย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินอยู่บ้านนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับ
ซึ่ง
ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้าน
นี่ก็ออกกะมาพอดีก็เลยหิวก๋วยเตี๋ยว
จัดไปเลยมาม่าสองก้อน
แต่เช้าเลยวันนี้ออกกะมา เดี๋ยวเลย เดี๋ยวหมูตุ๋นแซ่บๆมันนี่ สีสันน่ารับประทานมากครับ ขายประยุทธ์บ่เช้าฝนตกก็ขายครับวันนี้
แต่คนมีแล้วกี่มัด
เออผู้ใดบ่มีแนวกินมาร้านพี่ปิ้นนะครับ <laughs> นี่เลยมาม่าสองก้อน
บอกเขาได้ที่ใดได้บ้าง
ร้านอยู่ไทยสมุทรสองนี่เด้อร้านร้านเขายึดตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านไทยสมุทรสองไปทางไอ้วัดบางหัวเสือนี่แหละติดกับไอ้ฟาร์มมีสุกเด้อพี่น้องติดกับฟาร์มมีสุกได้กับเตี๋ยว
ขายถูกกว่ามูลให้ย่านนี่
เออขายถูกกว่าหมู่นี่ยที่ซื้อไปกินกับบ้านเลยวันนี้ซื้อใส่ถุงมาม่าสองก้อนวันนี้ใส่เลยมาม่าสองก้อนพอแต่มีแต่เขียงเด้อนี่ดูหมูตุ๋นครับดูหมูตุ๋นน่ารับประทานมากน้ำซุปมีน้ำใสแล้วก็น้ำซุปครับจัดแต่เช้าเลยวันนี้ก๋วยเตี๋ยวกินแล้วก็นอนเขาหกเย็นได้วันนี้
อากาศหนาวเนาะ
เขางานหกเย็นกินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนตื่นมาก็ทำงานที่เขาวันนี้
ชีวิตคนนี้แท้
ก็นำนี่แล้ว
ชีวิต
พอเห็นงานยีไปเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวนี้เห็นบ่ซื้อเลขก็บ่ถือดอกอู้เจ้าถือบ่เลข
สามหนึ่งเอ้ยสามศูนย์ศูนย์สามตัวละร้อย
โอ้
แล้วก็สามห้าถ้าออกตำนานเนี่ยโอ้
กูไปก่อนนั่นแหละเสือเสียงไว้เถอะคือบ่ซื้อรถได้ซื้อลอตเตอรี่ไปวะ
ลอตเตอรี่ซื้อไว้คู่นึง
เออซื้อไปบุญวาสนาตอนไหนมีมาแบบถูกเองดอกรางวัลที่หนึ่งขายคือเก่าแล้วก๋วยเตี๋ยว
ขายที่เท่าแหละ
เออ
มันบ่แม่นเฮาผู้เดียวเฮาต้องเลี้ยงคนต่างจังหวัดนำมัน
อ๋อเออ
ส่งต่างจังหวัดนำ
อืมอย่างพ่อเลี้ยงแม่นะอย่างพี่เลี้ยงน้อง
โอ้ยจุนเสือเขาอยู่
อืมครับเฮ็ดไปนำบนไปนำเอาแคบหมูแคบหมูเนี่ยใส่ แค่นี้แหละมื้อนี้
สั่งก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้าน ไปไปพี่น้องไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ มาพี่น้อง วันนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นซื้อมาจากหน้าหมู่บ้านครับ นี่ชามใหญ่ๆเลย มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันนะครับพี่น้อง ปรุงก่อนเลย ใส่พริก ด้วยน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มหมักเอง นี่เลย น้ำปลาหน่อยนึง มาพี่น้องก๋วยเตี๋ยวน้ำกันเด้อ แล้วก็มีพริกกีหอมจิบพริกกีตรงนี้เลย มาพี่น้อง โอ้คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะพี่น้อง ปรุงแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันโอ้โหโอ้นะมีแคบหมูพร้อมใส่จุกๆเลย มาใส่ใส่เส้นได้วันนี้นี่เลยครับ นี่เลยใส่กับผักกรอบครับมาพอทานเลยใส่กับต้นหอมพริกจีด้วยครับโอ้เข้ากันครับสวดน้ำนะ สุดยอดมากครับ <laughs> แซ่บมากเลย แคบหมูชิ้นใหญ่ๆ แซ่บ ใส่กับผักชีดูดู ใส่กับผักหลายๆเนาะ เตี๋ยวน้ำตกน้ำตกนี่ต้องใส่กับผักหลายๆอู้ อืม พี่น้องมา เส้นสุดๆอย่างนี้เลย ขอทานเลยพี่น้องเลย จุๆอย่างนี้เลย ใส่พริกกี้ บอกเลยพี่น้องเออแซ่บ
ตับ